สวัสดีครับ วันนี้เรามาคาเฟ่แนวชิลๆสไตล์ทุ่งนากัน กับคันนาคาเฟ่แก่งกระจาน กับบรรยากาศที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ มองเห็นภูเขา มีที่นั่งให้เลือกเยอะ และมุมถ่ายรูปเก๋ๆ คันนาคาเฟ่เป็นร้านที่พวกเรามาเจอด้วยความบังเอิญ แต่กลายเป็นร้านที่พวกเรานะครับ มาซ้ำถึงสองรอบเลย เพราะราคาดีและอาหารก็ถูกปาก เรามาดูเมนูกันครับว่ามีอะไรบ้าง มีทั้งสปาเกตตี้ สลัด เมนูทานเล่น อาหารจานเดียว เมนูต้ม แกง เมนูแกงส้ม เมนูผัด เมนูทอด และเมนูเครื่องดื่ม กาแฟ ชา นม โซดา เมื่อดูราคาอาหารแล้วเทียบกับบรรยากาศนะครับ อืม ไม่แพงจริงๆด้วย ที่นี่มีที่นั่งให้เลือกหลายโซนเลย ทั้งในตัวร้าน ซุ้มไม้ที่ตั้งอยู่บนสนามหญ้า กระท่อมบนน้ำ หรือจะเป็นใต้ต้นไม้ใหญ่ก็มีนะ
โอ้โหเฮ้ยแต่ว่า แต่ว่าถ้ามีบ้านบ้านมีมุมอย่างนี้ก็สวยเลยนะ มีต้นไม้ขึ้นอย่างเงี้ย
อ่า มีกิมมิค
นะ
พี่ตู่รดน้ำบอลหน่อยค่ะ รดน้ำต้นบอลหน่อยค่ะ งงมากว่าทำไมอยู่ริมน้ำ
อืม ได้ feel คาเฟ่กลางทุ่งมากๆ ที่นี่จะเปิดบริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่ม เดี๋ยวผมแนบพิกัดไว้ที่ description ของคลิปนี้นะครับ เผื่อใครจะมา
กลมกล่อม
เรามาดูเครื่องดื่มแต่ละแก้วกัน
โดนอีกแล้วเหรอ
ที่ลง
หันหน้าออกนะ
อ๋อคันนาก่อน
อันนี้ทำช็อก
น้ำเป็นที่ช็อตกาแฟลงข้างบนน้ำมะพร้าวอยู่ข้างล่างคนก่อน
สารภาพเลยนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้เรามาเจอร้านนี้ก็คือ
ไม่เคย
เมื่อเช้าน่ะพวกเราตื่นสายกันครับ ก็เลยทานอาหารเช้าที่โรงแรมไม่ทัน จากนั้นก็เลยหาที่ทานอาหารรองท้องก่อน กะว่าจะกินแค่เอา feel ใกล้ชิดธรรมชาติ แต่ดันอร่อยเฉยเลย ก็เลย
ของเขาออกอีก
กลายเป็นร้านที่พวกเราเลือกมาทานอาหารเย็นกันอีกรอบ เปิดมื้อเย็นด้วยกระพงทอดน้ำปลา ได้ feel ดินเนอร์กลางทุ่งนา มีดนตรีบรรเลงประกอบเป็นเสียงจักจั่น
อื้อหือ
ซื้อไว้สมัยจุดสองแปดสองเออสองแปด
ตามมาด้วยหมึกผัดไข่เค็ม
ยำรวมมิตร
เพื่อข้าวอีกหม้อไหม
ได้นะ
เอาอยู่แล้วแหละ
ต้มยำไก่บ้าน
เมื่อคืน แต่ว่าขายหมูเพราะว่าอันนี้
เฮ้ยแต่ว่าไม่มีคน
ปีกไก่ทอด
เอาหม้อมาไว้ตรงนี้เลย
ได้กินเลย
อืม
บรรยากาศดีด้วยนะ บรรยากาศดีด้วยแหละ
เนาะ
feel เหมือน
เหมือนอยู่
ยำวุ้นเส้น
แต่เราก็ถามเขาแล้วไงว่าอ้าวเขายังเหลืออาหารไหมเขาบอกเขาเหลือ
โอ้ยเขาก็อยากขายแล้วถ้ามันของ
กินน้ำจิ้มอีกแล้ว
ปลาทับทิมทอดกระเทียม
หมูป่าครับ
อยากซดเลยอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด อืม
เอาพี่ป๊อกรีบชิมก่อนเดี๋ยวจะอย่าเพิ่มรีบก็ถ่ายก่อน
ผัดเผ็ดหมูกรอบ
น้ำจิ้มอร่อยอ่ะน้ำจิ้มอันเนี้ย
เอาช้อนออกมามันจะได้
เขานึกว่าไม่มี
ผักกูดผัดน้ำมันหอย และกะเพราหมูสับ อาหารอร่อยบรรยากาศดี ราคาไม่แพงแบบนี้คุ้มค่าเลย ใครที่ได้มาเป็นยังไงกันบ้าง แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย